สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะครับ ฉันก็ขอแนะนำกับร้านนี้เลยกันละกันนะ Nareo Game ครับผม สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัยบริการดี และเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึงเที่ยงคืนโดยประมาณ และร้าน Nareo Game นี้นะครับยังรับเติมเกมสัปยุทธวิญญาจารย์อีกด้วย แพ็คที่นายเห็นอยู่ทั้งหมดนี้นะครับเติมที่ร้าน Nareo Game ถูกกว่านายเติมเองแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะสำหรับใครที่สนใจจะเติมเกมนะครับลิงก์ร้าน Nareo Game อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะคิดจะเติมเกมคิดถึงร้าน Nareo Game นะครับผม Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง JShow ฮะและตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Ni no Kuni Cross Worlds นะครับผม สิ้นสุดการรอคอยกันสักทีนะครับสำหรับเกม Ni no Kuni Cross Worlds แล้วก็ตอนนี้เปิดดาวน์โหลดล่วงหน้าแล้วนะครับสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นทั้งระบบ iOS ระบบ Android นะครับดาวน์โหลดทาง App Store หรือไม่ก็ Play Store ได้เลยนะหรือไม่ก็ใต้คลิปฉันก็มีลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ให้พวกนายแล้วนะครับสำหรับเกม Ni no Kuni Cross Worlds นี้นะครับเป็นเกมแนว mmorpg Open World เลยนะแล้วก็ map ค่อนข้างที่จะกว้างมากๆมาพร้อมกับกราฟิกแบบอนิเมะแล้วก็มีระบบการดูแลอัปเกรดกองทัพซึ่งผู้เล่นเนี่ยสามารถร่วมมือกันหรือจะแข่งแย่งชิงดีกันก็ได้นอกจากนี้นะครับยังมี monster ปริศนาที่จะออกร่วมเดินทางไปกับเราด้วยนะและยังสามารถฝึกฝนการต่อสู้กันได้ด้วยเนื้อหาของเกมนี้นะครับจะเกี่ยวข้องกับเด็กวัยรุ่นที่ได้รับหน้าที่เป็นผู้ทดสอบระบบ Soul Diver ของเกม วี อาร์ เกมหนึ่งนะครับแต่เมื่อพวกเขาเนี่ยทดสอบไปเรื่อยๆก็พบว่าโลกภายในเกมนั้นเริ่มกลายเป็นความจริงเข้าไปทุกทีแล้วนะโดยหลังจากพบกับสาวปริศนาที่ชื่อว่าเลเนียนะครับเราในฐานะผู้ถูกเลือกจะต้องต่อสู้กับ monster และสร้างอาณาจักรขึ้นมาใหม่ให้ได้และเกมนี้นะครับจะมีทั้งหมด ห้า คลาสให้เราได้เลือกเล่นคลาสแรกก็จะเป็น Swordman นะครับคลาสนี้บู๊มันมากแล้วก็เคลียร์มอนได้เร็วมากๆด้วยนะครับใครที่ชอบสายที่สู้แบบประจันหน้ากันนะครับเลือกเล่นคลาสนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับคลาสต่อมาก็จะเป็น Engineer นะครับ สำหรับคลาสนี้นะครับอาวุธของเขาก็จะใช้เป็นปืนไรเฟิลแล้วก็อาวุธปืนประเภทต่างๆด้วยนะนอกจากจะโจมตีระยะไกลแล้วนะครับยัง support ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้อีกด้วยหลักๆเลยก็คือจะฮิวเลือดให้กับเพื่อนร่วมทีมได้นั่นเองนะครับใครที่ชอบเล่นสาย support นะครับคลาส Engineer ก็เป็นอีกหนึ่งคลาสที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับคลาสต่อมาก็จะเป็น Witch หรืออาชีพนักเวทนั่นเองนะครับ สำหรับคลาส Witch นี้นะครับเป็นการสร้าง damage ระยะไกล แล้วก็เคลียร์มอนได้เร็วพอสมควรเลยนะครับใครที่ชอบเล่นสาย damage โจมตีระยะไกลนะครับคลาส Witch ตอบโจทย์พวกนายมากคลาสต่อมานะครับก็จะเป็นคลาส Destroyer สำหรับคลาสนี้นะครับแทงให้กับทีมได้ แล้วก็ damage เนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะ เป็นอีกคลาสหนึ่งที่บู๊ระยะใกล้เนี่ยมันมากๆเลยนะครับ ใครที่ชอบเล่นสายแทงให้กับตี้ แนะนำให้เล่น Destroyer นะฮะ และคลาสสุดท้ายนะครับก็จะเป็นคลาส Rogue นั่นเอง สำหรับคลาสนี้นะครับก็จะใช้อาวุธเป็นธนูนะครับนอกจากจะโจมตีระยะไกลแล้วนะครับยังสามารถ support เพื่อนร่วมทีมได้อีกด้วยที่เด่นๆเลยนะครับก็จะเป็นพวก buff สถานะต่างๆให้กับเพื่อนร่วมทีมได้นั่นเองนะครับเป็นอีกคลาสหนึ่งที่ support เพื่อนร่วมทีมได้ดีมากๆเลยนะครับใครที่ชอบเล่นสาย support คลาส Rogue ก็เป็นอีกคลาสหนึ่งที่น่าเล่นพอๆกับคลาส Engineer เลยนะครับก็แล้วแต่พวกนายจะชอบนะถ้าชอบเล่น support heal เลือดให้ไปเล่นคลาส Engineer นะครับแต่ถ้าชอบเพิ่ม buff สถานะต่างๆให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับให้มาเล่นคลาส Rogue ก็แล้วกันเดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอตัวอย่างเกม Ni no Kuni Cross Worlds คร่าวๆกันดีกว่าเนาะว่าจะน่าเล่นสักแค่ไหนนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ภายในเกมจริงๆแล้วนะครับ ก็จะขออธิบายแบบคร่าวๆกันละกันเนาะ ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ จะเป็นพวก quest หลัก quest รอง ตามแบบฉบับของสไตล์ mmorpg ทั่วไปเลยเนาะ เดี๋ยวจะทำ quest สัก quest หนึ่งให้ดูกันละกันนะครับ ซึ่งวิธีการทำ quest นี้ก็ไม่ยากนะครับ เราสามารถกดไปที่ quest แล้วมันก็จะเดินทาง auto อัตโนมัติให้เราเลยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเท่าที่ฉันเล่นนะ มันจะเป็นเกี่ยวกับเนื้อเรื่องทั้งนั้นเลยนะครับ แบบเพลินๆเลยอะ่ะ แล้วก็เกมนี้นะครับ มีระบบธาตุเข้ามาด้วยนะจะมีทั้งหมด ห้า ธาตุด้วยกันนะครับ มีธาตุพืช ธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุแสง แล้วก็ธาตุมืดนะครับ แต่เห็นไหมที่เป็นรูปดาบทางด้านขวามือตรงนี้นะฮะ สมมุติเราไปเจอ monster ที่เป็นธาตุไฟนะครับ เราก็จะต้องนำดาบน้ำเนี่ยมาต่อสู้นะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงที่อยู่ทางด้านล่างนี้นะครับ เหมือนกันเลยฮะ มีทั้งหมด ห้า ธาตุ ถ้าสีฟ้าแบบนี้แสดงว่าเราแพ้ธาตุนะครับ เราก็จะต้องใช้ธาตุไฟนะครับ นี่แบบนี้ ถ้าขึ้นเป็นสีเหลืองแบบนี้คือเราชนะธาตุนะครับ monster ก็จะตายง่ายขึ้นนั่นเอง แล้วก็เกมนี้มีระบบสัตว์ขี่ด้วยนะ เป็นแมวตัวนี้นะครับ ได้ไม่ยาก เดี๋ยวฉันจะบอกให้ตอนเปิดเซิร์ฟก็แล้วกันว่าแมวตัวนี้สามารถหาเอามาจากไหนได้บ้างนะครับ ซึ่งการมีแมวตรงนี้ มันสามารถทำให้เราไปถึงจุดหมายได้เร็ว มันจะทำให้เราไม่เสียเวลาครับ อ่าฮะสู้อีกแล้ว โอ้โหอันนี้ธาตุน้ำครับต้องใส่เป็นธาตุพืชครับ เบื้องต้นเนี่ยฉันแนะนำว่านายหาดาบสามธาตุนี้ก่อนเลยนะพืชไฟน้ำสามารถไปได้เรื่อยๆครับอย่าเพิ่งไปหานะธาตุแสงกับธาตุมืดอะนะครับ เอาไว้ใช้ตอนหลังๆ สัตว์เลี้ยงก็เหมือนกันนะครับหาธาตุไฟพืชน้ำสามธาตุนี้ก็ยาวๆแล้วครับ ในตอนต้นเกมนะ อ่าทำ quest เสร็จเราก็จะได้รับ อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยทีเดียวครับเดี๋ยวมาอธิบายระบบกันต่อเนาะทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะปรับกล้องได้ด้วยนะนี่ครับเป็นแบบ auto มันก็จะซูมใกล้ๆแบบนี้นะครับเป็นแบบฟรีเราก็จะหมุนได้อย่างอิสระนะครับแต่มันก็จะห่างๆออกมาหน่อยนะครับ fix ตรงนี้มันก็จะล็อกหน้าจอนะครับให้มันอยู่แบบในแนวเนี้ยอย่างเดียวอ่ะเราสามารถที่จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เท่านั้นนะครับส่วนตัวแล้วฉันเล่นกล้องแบบนี้อยู่นะครับทางด้านขวามือบนตรงนี้นะครับก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับแผนที่รวมไปถึงระบบอัปเกรดตัวละครต่างๆจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยครับแล้วก็ของรางวัลต่างๆด้วยนะเนี่ยครับแผนที่ใน map นะครับส่วนแผนที่ทั้งหมดภายในเกมนะครับเนี่ยโคตรจะกว้างเลยนะครับ กว้างมากถึงเลเวลร้อยเลยนะนะครับ กว้างกว้างจัดเลยนะหูเลเวลร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ กว้างมากแล้วก็จะสังเกตได้ว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ยจะแบ่งออกตามแต่ละเลเวลด้วยสมมุติเราเลเวลหนึ่งถึงสิบห้านะครับก็จะอยู่ในพื้นที่นี้นั่นเองนะครับเราก็จะเจอกับม่อนที่แบบเวลไม่เยอะประมาณนั้นนะครับเวลสิบหก สามสิบเราก็จะมาทำ quest ทางเมืองนี้แล้วนะถ้าเราเวลสามสิบเอ็ดถึงสามสิบเก้านะครับเราก็จะทำ quest ทางด้านนี้แล้วนะครับประมาณนี้ส่วนทางสามขีดตรงนี้นะครับเนี่ยแหละตรงเนี้ยที่เราเข้ามาบ่อยที่สุดแล้วครับทั้งหมดเลยตรงนี้ก็จะเป็นพวกอัปเกรดสัตว์เลี้ยงอัปเกรดอาวุธของเราครับรวมไปถึงการรับของรางวัลต่างๆอีกด้วยเนี่ยครับอาวุธติดตัวของเราเบื้องต้นเนี่ยนายต้องหาอาวุธที่สามดาวให้เร็วที่สุดนะครับดิฉันก็มีสี่ดาวอยู่อันหนึ่งนะครับฟุกมากได้มาจากการตุ่มกาชานั่นเองนะครับดาบเราจะใส่ได้แค่สามชนิดเท่านั้นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการอัปเกรดอุปกรณ์นะฮะ เลยพวกตีบวกต่างๆนะครับก็ต้องดูธาตุด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วอัปเกรดเนี่ยมันไม่ใช่อัพเวลอย่างเดียวตีบวกได้นะครับนะครับอัปเกรดเกาะตรงนี้ก็ได้ด้วยนะฮะ ประมาณนี้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการอัปเกรดสัตว์เลี้ยงที่ติดตามเราเนี่ยแหละครับสมมติฉันอยากอัพนี่ก็แล้วกันครับเอาเป็นธาตุเดียวกันมันก็จะได้โบนัสด้วย ประมาณนี้นั่นเองนะแล้วก็เกมนี้นะครับมีระบบฟักไข่ด้วยนะอ่าครบเวลาแล้ว เปิดเลยก็แล้วกัน ก็แล้วแต่ดวงใครดวงมันนะครับว่าจะได้สัตว์เลี้ยงในกี่ดาว กี่ดาววะเนี่ยสองดาวโอ้โหไม่เคยได้สามถึงสี่ดาวเลยนะฉันเนี่ยแล้วก็มีระบบกาชาด้วยนะครับเนี่ยแหละครับก็จะมีทั้งหมดสี่ตู้ด้วยกันนะครับตู้แรกก็จะเป็นสุ่มม่อนที่ติดตามเรานั่นเองนะครับนี่เลย rate ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะสัตว์เลี้ยงทั้งหมดเลยนะครับสามารถมาหาได้จากตรงนี้นะส่วนตู้สองนะครับก็จะเป็นอาวุธของเรานั่นเองนะครับสองดาวถึงสี่ดาวแล้วแต่ว่าใครจะดวงดีนะฮะนี่ครับดาบมีทุกธาตุนะครับเนี่ยฉันได้จากตรงนี้เนี่ยแหละสี่ดาวเนี่ยรวมไปถึงถุงมงถุงมือนี่มีด้วยนะเสื้อกงเสื้อเกราะรองเท้านะครับมีหมดเลยนะฮะส่วนตู้สามครับอันนี้เหมือนกันเลยครับเป็นตู้สุ่มสัตว์เลี้ยงที่ติดตามเรานั่นเองนะ เนี่ยครับ แต่รู้สึกว่าตู้นี้ rate มันจะน้อยกว่าตู้แรกนะส่วนตู้สุดท้ายนะครับตรงนี้จะเป็นตู้สุ่ม skin หรือเครื่องแต่งตัวของเรานั่นเองนะครับเนี่ยครับวิกผมวิกผมเสื้อผ้าต่างๆนะครับสามารถสุ่มได้จากตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับมีหมวกด้วยท่าทางต่างๆหนวดโครงหนวดเครานะครับก็ขอรีวิวคร่าวๆประมาณนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะเอาไว้รอเกมเปิดจริงๆนะครับเดี๋ยวฉันจะอธิบายข้อมูลทั้งหมดเลยในไลฟ์ก็แล้วกันนะส่วนตัวเนี่ยฉันยังบอกไม่ได้นะครับว่าลงเซิร์ฟเวอร์ไหนนะเอาไว้รอเกมเปิดก่อนแล้วเดี๋ยวมาลงเซิร์ฟเวอร์พร้อมกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฉันคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมท่านไปก่อนนะฮะสวัสดีครับไปละ